สวัสดีค่ะ นี่ฮังเลนะ ไปเล่นคุกขี้ฝุ่นมา โอ้โห สกปรกมาก ดูเสื้อดำปิด นี่เราจะมาอาบน้ำบักฮังเลกัน อุ้ยน้ำเย็นนะอ้วน อาบหน่อย เดี๋ยวไปตากแดด อุ้ย อุ้ย อุ้ยนิ่งเลย นิ่งนิ่งนิ่งเดี๋ยวน้ำเข้าหูลูก ไงล่ะ ไงขี้ฝุ่นคักๆ เนื่องจากสกปรกมาก เลยต้องอาบน้ำ มา แช่น้ำเลยดีกว่า อึ๊บ เข้ากระมังเลย จุ่ม อือหือ ว่ายน้ำว่ายน้ำ มามาถูบูก่อนลูก รีบๆอาบ เดี๋ยวมันหนาว มันหนาว อืม เหม็นขี้ฝุ่นเลยอ่ะ อือหือ อือหือ ถูพุงกันลูก โอ้โห โอ้ย หนาวหนาว ไม่ได้ไม่ได้ นิ่งๆไว้ลูก จับก่อนจับก่อน นิ่งไว้ อือหือ ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่น ทนหน่อย ทนหน่อย ทนหนาวหน่อยนะ รูปพุงด้วย สกปรกมาก คุกดิน อือหือ ไหนขัดพุงดิ ขัดพุง ขัดพุง เออ ทนหน่อย ทนหน่อย เร็วๆแม่รีบอาบให้ โอ้ย ขัดคอไป ปกติ Prairie Dog ไม่ต้องอาบน้ำนะ ใช้แค่ทิชชู่เปียกเช็ดก็พอ อืม แต่ว่าวันนี้ฮังเลสกปรกมากเลยต้องอาบ เพราะว่าคุกขี้ฝุ่นเลย อืม นานๆทีให้นางเล่นครั้งนึง ล้างให้สะอาดกันลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอ้เย็นเย็นแท้ เย็นแท้ ต้องระวังน้ำเข้าหูด้วย เดี๋ยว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  โอ้ย โอ้ย หนาวหนาวหนาว โอ้ย หนาวไหมลูก น้ำเย็นมาก เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มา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  ลองเลย ลองเลย มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกที อีกทีลูกไม่สะอาด เออ เอามาระวัง โอ้ มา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 ลูกมา โอ้ สงสาร สงสาร โอเค เดี๋ยวแค่นี้เช็ดตัวเลย